สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่นะคะเพชรยนต์นะคะสาขาสุวินทวงศ์46 นะคะ สาขานี้นะคะเป็นสาขาเปิดใหม่นะสาขาที่ 3 นะคะ บอกได้เลยสาขานี้นะคะ เรามีสต็อกให้เลือกมากกว่า 500 คันกันเลยทีเดียวนะคะ ใครนะคะที่กำลังมีแพลนนะคะ ออกรถยนต์มือสองนะคะ รถเกรด A เกรดคัดคุณภาพนะคะ แนะนำออกรถกับเราได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ภาคเหนือภาคใต้นะคะ ก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เรามีนะคะบริการนะคะไฟแนนซ์วิ่งเก็บเอกสารและเซ็นสัญญาถึงที่นะคะ ไม่ว่าลูกค้านะคะจะอยู่ไกลขนาดไหนนะคะ เราก็ไปเซ็นให้ได้นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังกังวลเรื่องไฟแนนซ์นะคะ บอกได้เลยไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีไฟแนนซ์นะคะ บริการลูกค้ามากกว่า 20 สถาบันนะคะ มีให้ลูกค้าได้เลือกกัน วันนี้นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราจะพามาชมรถยนต์คันนี้กันนะคะ กับเจ้าตัว Isuzu นะคะ mu-x 3.0 Navi ปี 2018 คันนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะ ที่คุ้มค่า ออปชั่นมาให้ล้นๆเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมกันนะคะ ว่าเจ้าคันนี้มีออปชั่นอะไรมาให้เราแล้วบ้างนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่โซนด้านหน้านะคะ บอกได้เลยนะคะ ซื้อรถกับเราไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ของเรานะคะไม่มีรถนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแต่อย่างใดไม่มีแน่นอนเรารับประกันได้ หากลูกค้าซื้อไปนะคะแล้วพบเจอเอาไปตรวจเจอนะคะรถคันนี้ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ บอกเลยของเรานะคะ ยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันตั้งแต่โซนด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็พาไปดูโซนด้านท้าย โซนภายในห้องเครื่องนะคะ ว่าเจ้าคันนี้นะคะ มีออปชั่นอะไรให้เราบ้างนะคะ และสภาพตัวรถเป็นยังไงนะคะ เรามาเริ่มกันที่โซนด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของเรานะคะจะมาพร้อมกับไฟนะคะโปรเจคเตอร์ LED นะคะบอกได้เลยคันนี้ใหม่สวยนะคะ ไฟนะคะไม่มีรอยขนแมวแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเจ้า Isuzu mu-x 3.0 นะคะตัว Navi นะคะกระจังหน้านะคะจะเป็นสีดำเงานะคะคันนี้ทะเบียน 8กไก่ คอควายนะคะ7634 นะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่โซนด้านข้างนะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วนะคะ ได้ล้อใหญ่ๆยางปีใหม่กันเลยทีเดียวนะคันนี้นะคะ เราจะไล่ไปเรื่อยๆนะคะตามด้านข้างกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนด้านข้างกันบ้างนะคะ เราไปต่อกันที่โซนด้านข้างนะคะคันนี้นะคะกระจกนะคะ กระจกมองข้างเป็นปรับพับพร้อมไฟเลี้ยวนะคะคันนี้นะมือจับนะคะจะเป็นสีเดียจะเป็นสีโครเมียมนะคะคันนี้บอกเลยภายในนะคะสะอาดนะภายในสะอาดนะคะ มาดูกันที่เม็ดอาร์คนะคะคันนี้ เดิมๆนะคะไม่มีผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะรถสภาพดีนะคะก่อนที่เราจะนำเข้ามาขายนะเรามีทีมตรวจเช็คนะคะมีทีมตรวจเช็ค รถนะคะถ้าเกิดผ่านการ ชนหนักพลิกคว่ำมานะคะเราจะไม่รับเข้ามาขายนะคะลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ มือจับนะคะจะเป็นสีโครเมียม ทุกจุดนะ ได้ล้ออัลลอยนะคะขนาด18 นิ้วนะคะยางปีใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนด้านหลังนะคะว่าเก็บของได้เยอะได้จุขนาดไหนนะคะคันนี้ทะเบียน8กไก่คควายนะคะ7634นะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะคันนี้นะคะบอกได้เลยเป็นรถยนต์อเนกประสงค์7ที่นั่งนะกว้างขวางนะคะเบาะนะคะปรับพับได้นะคะสำหรับใครที่แบบมี สมาชิกในครอบครัวเยอะๆนี่เบาะปรับขึ้นมาได้นะคะคันนี้เบาะปรับขึ้นมาได้ ปรับให้ดูกันเลย ปรับขึ้นมาแล้วยังมีพื้นที่ให้เราได้วางกระเป๋านะใครที่ชอบเดินทางต่างจังหวัดนะคะกระเป๋าเนี่ยปรับขึ้นมาแล้ววางกระเป๋าได้ประมาณ2ใบ3ใบแต่ถ้าไม่ปรับขึ้นมาเนี่ยบอกเลยใส่กระเป๋าได้5 ถึง 6 7ใบเลย ทุกอย่างเดิมๆนะคะไม่มีการแกะไม่มีการ ถอดเปลี่ยนแต่อย่างใดนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนด้านในกันบ้างนะคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสวยมือจับนะคะเป็นสีเดียวเป็นสีโครเมียมนะ เปิดเข้ามานะคะโซนด้านนี้จะเป็นลายไม้เนาะ ที่เปิดประตูจะเป็นสีโครเมียมเช่นกันนะคะ เรามาดูโซนด้านในกันบ้างนะคะคันนี้นะคะโซนด้านหลังนะจะมีหน้าจอ ทีวีให้ขนาด 10.1 นิ้วนะคะมีแอร์แยกให้มีไฟโซนด้านหลังให้นะคะ ไฟส่องสว่างโซนด้านหลังให้เบาะภายในนะคะจะเป็นสีเบจนะเป็นเบาะหนังสีเบจนะกว้าง กว้างนั่งสบายนะคะคนตัวสูงตัวใหญ่บอกเลยนั่งขาเข่าไม่ติดแน่นอน มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะคะอันนี้มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะโซนด้านหลังนะ คันนี้เบาะตึงๆเลยเบาะตึงๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูโซนด้านหน้ากันบ้างว่ามีออปชั่นอะไรมาให้เราบ้างนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะรถยนต์อเนกประสงค์7ที่นั่งแนะนำเป็นเจ้า Isuzu mu-X คันนี้เลยนะ บอกเลยว่าซื้อและคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ไม่ต้องไปออกป้ายแดงให้เปลืองเงินนะคะ ประหยัด ซื้อมือสองเนี่ยประหยัดมากประหยัดสุดๆ เก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะคันนี้นะคะบอกได้เลยนะ เปิดมาภายในนี่กลิ่นหอมยังอยู่เลยนะคะ ตรงนี้เป็นลายไม้นะคะมือจับเปิดปิดประตูจะเป็นสีโครเมียม เดี๋ยวเราเข้าไปสตาร์ทรถกันให้ดูนะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ multifunction ซ้ายขวานะ รับโทรศัพท์ได้นะคะคันนี้สามารถรับโทรศัพท์ได้ปรับเสียงได้นะคะ ปรับ volume ได้นะคะ ปุ่มเป็นปุ่ม push start มาให้แล้วนะคะ มีหน้าจอนะคะหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วให้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มีกระจกตัดแสงให้ ภายหน้านะคะคอนโซลนะคะจะเป็นบุนุ่มนะคะ เป็นหนังบุนุ่มสีดำนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำมาให้แล้วนะคะ เป็นพวงเป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติมาให้นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ แนะนำเลยนะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 149,000 เท่านั้นนะคะ บอกได้เลยคันนี้นะคะ ผ่อนตลอดอายุสัญญาเพียง 13,000 เท่านั้นนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะที่กำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์7ที่นั่งนะคะ บอกเลยคันนี้คุ้มค่าตอบโจทย์มาก ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือจะขับต่างจังหวัดนะคะ ขับสบาย ขับสนุกแน่นอนนะคะ ออปชั่นมีมาให้ครบนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาไปชมโซนฝากระโปรงกันบ้างว่าน็อตเคยขยับไหม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่โซนด้านหน้านะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าฝากระโปรงเนี่ยเคยแกะบ้างไหมน็อตเคยขยับบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะ คันนี้บอกได้เลยนะคะว่า สภาพเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขยับสักจุดนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะอยากได้รถคันนี้ไปครอบครองนะ บอกได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ กับเจ้า Isuzu mu-X นะคะ 3.0 Navi คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรถที่ ออปชั่นมีมาให้ครบนะ วิ่งในเมืองวิ่งต่างจังหวัดนะคะ บอกได้เลยสบายๆ ใครที่กังวลเรื่องดอกเบี้ยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ทักเข้ามาคุย ทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Isuzu mu-X นะคะ 3.0 Navi ปี 2018 คันนี้นะ คันนี้นะคะบอกได้เลยมาในราคาเพียง 659,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะผ่อนตลอดอายุสัญญาเพียง 13,000 เท่านั้นนะ ใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ หรือใครที่อยากดูเป็นรถยนต์อเนกประสงค์รุ่นอื่นนะคะ ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ เรามีทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner นะคะ หรือจะเป็น Isuzu mu-X ปีใหม่ๆนะคะ หรือว่าโฉมใหม่ๆนะคะ รุ่นใหม่ๆ เรามีให้หมดนะคะ ขอแค่ทักเข้ามาพูดคุยกันนะคะ ฝากและสุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตคลิปลงเรื่อยๆนะคะ คลิปสำหรับรถยนต์เข้าใหม่อเนกประสงค์กันนะคะ ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ ต้องการจะเป็นเจ้าของนะ โทรมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ